อัปเดต stimulus package ฉบับใหม่ล่าสุด HEROES Act 2.0 กับงบประมาณ 2.2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ที่จะมีการโหวตกันภายในวันพฤหัสบดีนี้ ในนี้จะมีเงินช่วยเหลือรอบ 2 เช็ค 1,200 เหรียญ เงิน unemployment benefits 600 เหรียญต่ออาทิตย์ ยาวไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้า เงิน PPP loan รอบ 2 สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็ก รายละเอียดทั้งหมดสามารถติดตามชมได้ในคลิปนี้นะคะ สำนักข่าว New York Times เผยข้อมูลภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์ โดยอ้างว่าทรัมป์จ่ายภาษีเพียง 750 เหรียญในปี 2016 และ 2017 และใน 15 ปีล่าสุด 10 ปี ทรัมป์ไม่ได้เสียภาษีอะไรเลย จริงเท็จแค่ไหนเรามาฟังกันค่ะ ดีเบตระหว่างผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ โจ ไบเดน และโดนัลด์ ทรัมป์จะเกิดขึ้นในคืนวันนี้นะคะ เวลา 3 ทุ่ม Eastern Time 6 โมงเย็น Pacific Time และจะมีการถ่ายทอดสดทางทีวีแล้วก็ทาง YouTube ด้วย ถ้าใครสนใจสามารถติดตามรับชมได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกา และอัปเดต stimulus check 2 ประจำวันที่ 29 กันยายนค่ะ ใครเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ด้านล่างให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เริ่มที่ข่าวการเมืองนะคะที่สำนักข่าว New York Times ได้รายงานว่าสำนักข่าวของตนเองได้รับข้อมูลการเสียภาษีของทรัมป์ที่กำลังเป็นข้อครหาในตอนนี้ และทางด้านทรัมป์ก็ได้ออกมาปฏิเสธแล้วว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลปลอม หลายคนคงทราบอยู่แล้วนะคะว่าข้อมูลที่ New York Times เขาได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็เปิดเผยก็คือทรัมป์เสียภาษีเพียง 750 เหรียญในปี 2016 และก็ 750 เหรียญในปี 2017 หลังจากที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ และภายใน 15 ปีล่าสุดนะคะ มี 10 ปีที่ทรัมป์ไม่ได้เสีย Federal Income Tax เลย ส่วนข้อเท็จจริงก็คือ New York Times ไม่ได้มี tax return ของทรัมป์อยู่ในมือจริงๆนะคะ โดยในบทความเขาเขียนชัดเจนว่ามีบุคคลไม่ประสงค์จะออกนาม ส่งข้อมูล tax return 3 หน้ากระดาษ เกี่ยวกับภาษีของทรัมป์ไปที่สำนักข่าว New York Times นะคะ ซึ่งเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนจะถึงการดีเบตในคืนนี้ ทางด้าน New York Times ก็ปฏิเสธนะคะที่จะนำข้อมูล 3 หน้ากระดาษนี้มาเปิดเผยกับสื่อ โดยอ้างว่าตนเองต้องปกป้องแหล่งข่าว ส่วนประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังปฏิเสธนะคะที่จะเปิดเผยข้อมูล tax return ของตัวเองต่อสาธารณะ และล่าสุดนะคะ ระหว่างที่ลีกำลังอัดคลิปนี้อยู่ ก็มี breaking news เข้ามา โดยบอกว่าโจ ไบเดนและคามาลา แฮร์ริสเพิ่งได้เปิดเผย tax return ปี 2019 ให้กับสื่อนะคะ โดยในรายงานบอกว่าโจ ไบเดนและจิล ไบเดนในปี 2019 ทำรายได้ทั้งหมด 944,000 เหรียญสหรัฐ และจ่ายภาษี 299,000 เหรียญสหรัฐ หรือว่าคิดเป็น 31% ของรายได้ทั้งหมด ซึ่งก็ลดหลั่นมาจาก 2 ปีที่แล้วนะคะ ที่คู่ไบเดน โจไบเดน และก็จิลไบเดน ในปี 2017 ทำรายได้ได้ 11 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ และในปี 2018 ทำรายได้ได้ 4 ล้าน5แสนเหรียญสหรัฐ ส่วนทางด้านคามาลาแฮร์ริสและสามีนะคะ ก็ได้รายงานว่าในปี 2019 ทำรายได้ไปทั้งหมด 3 ล้าน18,000 เหรียญสหรัฐ ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก สำนัก กฎหมายนะคะ DLA Piper และได้จ่ายภาษีไปทั้งหมด 1,185,000 เหรียญสหรัฐนะคะ หรือว่าคิดเป็น 39% ของรายได้ทั้งหมด ซึ่งตัวเลขการเสียภาษีของโจไบเดนและก็คามาลาแฮร์ริสก็ออกมาเพียงไม่ถึง 48 ชั่วโมงให้หลังนะคะ หลังจากที่สำนักข่าว New York Times ได้เผยว่าทรัมป์เสียภาษี 750 เหรียญในปี 2016 แล้วก็ 2017 ใครมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว และอยากจะติดตามข่าวอเมริกาจากช่อง LEE USA แบบนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างนะคะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องอีกทางหนึ่ง เราจะไปต่อกันที่การดีเบตที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้ระหว่างโจไบเดนและก็โดนัลด์ทรัมป์โดยการดีเบตครั้งนี้จะเกิดขึ้นที่ Case Western Reserve University นะคะ ที่รัฐ Ohio ซึ่งช่องที่จะถ่ายทอดสดทางทีวีก็จะมีช่อง ABC NBC CBS CNN MSNBC Fox News และก็ C-SPAN นะคะ และสำหรับใครที่ไม่สะดวกดูทางทีวี YouTube ก็มีการถ่ายทอดสดเช่นกันนะคะ ทางช่องของ CBS ABC Fox News และก็ C-SPAN โดยการถ่ายทอดสดจะเริ่มตอน 3 ทุ่มตรงนะคะ เวลา Eastern Time 6 โมงเย็นของเวลา Pacific Time และจะมียาวไปเป็นเวลาทั้งหมด 90 นาทีนะคะ โดยไม่มีโฆษณากั้น หัวข้อในการดีเบตในคืนนี้ก็จะมี 6 หัวข้อนะคะ และแต่ละหัวข้อจะใช้เวลาหัวข้อละ 15 นาที ได้แก่หัวข้อประวัติการทำงานความสำเร็จของทรัมป์และก็ไบเดน ตุลาการศาลสูงสุดของสหรัฐ โควิด -19 เศรษฐกิจสหรัฐ ปัญหาสีผิวและความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเมืองต่างๆ ความเที่ยงตรงของการเลือกตั้ง 2020 6 หัวข้อนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักๆของสังคมในขณะนี้นะคะ ที่ทางโดนัลด์ทรัมป์และโจไบเดนจะได้แสดงวิสัยทัศน์และทิศทางการแก้ไขของปัญหาเหล่านี้ ให้ประชาชนชาวอเมริกันได้รับฟัง เพื่อที่จะเป็นการประกอบการตัดสินใจว่าจะโหวตให้ใครดีในการเลือกตั้ง 2020 ที่จะถึงนี้ ทางด้านเดโมแครตก็ออกมาวิจารณ์คนที่ตั้งหัวข้อ 6 หัวข้อนี้นะคะ บอกว่าทำไมถึงไม่มีปัญหาเรื่องสภาพภูมิอากาศเลย ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มากในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาไฟป่าในฝั่งตะวันตกของอเมริกา หรือว่าพายุเฮอริเคนต่างๆในมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งหัวข้อดีเบตก็จะไม่กำหนดตายตัวนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในคืนนี้ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ และก็การอัปเดตล่าสุดของ ข่าวสารบ้านเมืองปัจจุบัน แต่ว่าการดีเบตในคืนนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นการดีเบตครั้งแรก และอาจจะเป็นครั้งเดียวที่คนส่วนใหญ่อาจจะได้รับชมกัน เพื่อที่จะนำข้อมูลไปตัดสินใจว่าจะโหวตให้ใครในการเลือกตั้ง 2020 เราก็ต้องมาติดตามชมกันนะคะว่าในคืนนี้ใครจะทำได้ดีกว่ากัน Presidential Debate ในครั้งต่อๆไปก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 15 และ 22 ตุลาคมนะคะ ส่วนการดีเบตระหว่างผู้ท้าชิงรองประธานาธิบดีสหรัฐ ระหว่างคามาลา แฮร์ริส และก็ไมค์ เพนซ์จะเกิดขึ้นในวันพุธหน้าที่ 7 ตุลาคม สำหรับคืนนี้คุณผู้ชม LEE USA ท่านใดที่มีสิทธิ์โหวตและยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเลือกใครลีก็แนะนำว่าห้ามพลาดการดีเบตในคืนนี้เด็ดขาดนะคะ มาถึงข่าวอัปเดต stimulus package ฉบับล่าสุดนะคะ ที่ทางด้าน Nancy Pelosi เพิ่งได้เปิดเผยกับสื่อในเมื่อคืนวานนี้นะคะ นั่นก็คือ HEROES Act 2.0 กับงบประมาณ 2.2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ และรายละเอียดทั้งหมด 2,152 หน้ากระดาษ โดยรายละเอียดก็จะมีเงิน 1,200 เหรียญสำหรับผู้ใหญ่ที่มีรายได้ต่ำกว่า 75,000 เหรียญต่อปี เงิน unemployment benefits 600 เหรียญต่ออาทิตย์ ไปจนถึงเดือนมกราคมปี 2021 เงินช่วยเหลือสำหรับผู้เช่าบ้านและก็เจ้าของบ้านเพื่อเป็นการจ่ายค่าเช่า ค่า mortgage ค่าน้ำค่าไฟ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดคนไร้บ้านเพิ่มขึ้นในสังคม เงินช่วยเหลือทางด้านโภชนาการ เงิน PPP Loan รอบ 2สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็ก งบประมาณภาครัฐท้องถิ่น 436,000 ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับรัฐที่มีปัญหาทางด้านการเงิน เงิน 225,000 ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับโรงเรียนและสถานที่รับเลี้ยงเด็ก เงิน 25,000 ล้านเหรียญสำหรับการประคับประคองความอยู่รอดของสายการบิน และพนักงานจากการถูกปลดออกจากตำแหน่งนะคะ เงิน 15,000 ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับ USPS เงิน 75,000 ล้านเหรียญสำหรับการตรวจหาโควิด และเงิน 120,000 ล้านเหรียญสำหรับธุรกิจร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยแนนซี่ เพโลซีก็ได้กล่าวว่า เราจะต้องใช้เงินเพื่อต่อสู้กับไวรัส และเราต้องทำให้สำเร็จ โดย stimulus package ฉบับนี้ Nancy Pelosi และ Treasury Secretary Steven Mnuchin เขาทำการเจรจากันในเมื่อคืนนะคะสดๆร้อนๆและจะทำการเจรจาต่อในวันนี้ให้เสร็จเพื่อที่ทางสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐจะทำการโหวตกันในวันพฤหัสบดีนี้ หลังจากโหวตเสร็จสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะกลับไปหยุดยาวในวันศุกร์นะคะ กลับบ้านเกิดเพื่อที่จะไปทำแคมเปญเลือกตั้ง 2020 หลังจากนั้น stimulus package ฉบับนี้ก็จะมีการโหวตอีกทีในวุฒิสภาสหรัฐ และคาดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ เพราะว่าสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐจะทำงานกันไปจนถึงวันที่ 9 ตุลาคมหรือว่าวันศุกร์หน้าเท่านั้น ก่อนที่จะไปหยุดยาวเช่นกัน สรุปก็คือมีความคืบหน้าอย่างมากนะคะสำหรับ stimulus package ฉบับล่าสุด 2.2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนี้ หลังจากที่ตอนแรกเดโมแครตเสนอ stimulus package มาอยู่ที่ 3.4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ Republican เสนอที่ 1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งความต่างอยู่ที่ 2.4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ และก็ เจรจาไม่สำเร็จนะคะ หลังจากเวลาผ่านไป 2 เดือน ทาง Republican ก็เสนอ Skinny Stimulus Package แล้วก็ ทางสองพรรคเขาได้เสนอ March to Common Ground Act แต่ก็โดน Nancy Pelosi ปฏิเสธไป จนในที่สุดเมื่อวาน Nancy Pelosi ได้เป็นฝ่ายเสนอ HEROES Act 2.0 นะคะ ฉบับที่ตัว Nancy Pelosi พอใจ เราก็ต้องมาดูกันต่อว่าทาง Republican จะตกลงและทางวุฒิสภาจะผ่านร่าง stimulus package ฉบับนี้หรือไม่ ถ้า stimulus package ฉบับนี้เจรจาไม่สำเร็จ เราก็จะต้องรอไปจนกว่าจะจบการเลือกตั้งนะคะ ก่อนที่จะมีการพูดถึงเรื่องนี้อีกที หรือหมายความว่าอาจจะต้องรอไปจนถึงปีหน้า ก่อนที่จะมีการจ่ายเงิน 1,200 เหรียญ เงิน UI แล้วก็เงิน PPP Loan รอบ 2 ที่ทุกคนรอคอยออกมา วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าใจง่ายรู้ทันทีต้อง LEE USA แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย